มาดูเรื่องการฉีดวัคซีนกันหน่อยกันแล้วกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่สำหรับการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 หรือว่าเข็มกระตุ้นเข็ม 3 ก็แล้วแต่นะคะล่าสุดเนี่ยทาง Facebook Fanpage โรงพยาบาลราชวิถีค่ะได้โพสต์ข้อความรายละเอียดการเปิด Walk-in เลยนะคะ Walk-in ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 1 เข็ม 2 และเข็มกระตุ้นนะคะโดยรับวันละ 200 คนหรือจนกว่าวัคซีนจะหมดนะคะขยายระยะเวลาวันที่ 4 ถึง 28 มกราคมค่ะขยายเป็นจนถึงสิ้น 28 มกราคมเลยนะคะโดยเว้นวันที่ 20 ถึง 21 มกราคมและวันหยุดราชการค่ะโดยท่านสามารถจะลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนผ่านช่องทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลราชวิถีได้นะคะหรือว่าจะเป็นการลงทะเบียนผ่าน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ก็ได้นะคะ เข็ม 1 เข็ม 2 กับเข็มกระตุ้นเนี่ยจะเป็น QR Code คนละตัวกันนะคะท่านก็สแกนให้ถูกตัวนะคะขณะเดียวกันทางแฟนเพจ Facebook นะคะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีก็เชิญชวนประชาชนที่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโควิดครบ 2 เข็มที่โรงพยาบาลรามาธิบดีสามารถมาเข้ารับการฉีดเข็ม 3 เป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์นะคะโดยขอเชิญชวนคนที่เคยรับวัคซีนป้องกันโควิดครบ 2 เข็มที่โรงพยาบาลรามาธิบดีตั้งแต่เดือนเมษายนถึงธันวาคม 64 มาเข้ารับการฉีดเข็ม 3 นะคะซึ่งจะมีทางแอสตราเซเนกาหรือว่าไฟเซอร์ตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมถึง 31 มีนาคมเว้นวันอาทิตย์นะคะเวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะโดยท่านสามารถจะลงทะเบียนจองผ่านเว็บไซต์นะคะที่ www.ramavaccine.com นะคะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมค่ะตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะรอวันที่ 6 ก่อนนะคะ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะไปลงทะเบียนกันได้หรือจนกว่าจะครบจำนวนตามวัคซีนที่กำหนดเอาไว้